นิทานแสนสนุก
นิทานเรื่อง โรงเรียนของครูช้าง โรงเรียนอนุบาลลูกสัตว์ของครูช้าง มีนักเรียนมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกช้าง ลูกกวาง ลูกกระต่าย และลูกสุนัขจิ้งจอก ทั้งหมดอาศัยอยู่ในป่า คุณครูช้างสอนลูกสัตว์ทุกตัวให้รักกัน ถึงแม้จะเป็นสัตว์ต่างชนิดกันก็ตาม ลูกสัตว์ใหญ่เช่นลูกเสือ ลูกหมี ก็ให้ความเห็นใจลูกสัตว์อย่างลูกกวาง ลูกกระต่าย ไม่รังแกกัน ส่วนพ่อแม่ของลูกสัตว์ ต่างก็สั่งสอนลูกของตนให้เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่และครูช้าง ให้มีความซื่อสัตย์ และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น พ่อแม่ของลูกช้าง ก็สอนลูกช้างว่า
ลูกตัวใหญ่กำลังมาก เวลาเล่นกับเพื่อนๆ ลูกต้องระวังนะ เล่นเบาๆ จะนั่งจะลุก ก็คอยดูหน้าดูหลัง ระวังจะทับเพื่อน แล้วก็อย่าไปเหยียบข้าวของของโรงเรียนเสียหายนะลูก
พ่อแม่ของลูกหมี ก็สอนลูกหมีว่า
ลูกน่ะตัวใหญ่นะ กำลังมากเหมือนลูกช้าง เจ้าก็จะต้องระมัดระวังเหมือนกับลูกช้างเขา แล้วลูกหมีเนี่ย เจ้ามีเล็บแหลมคมเหมือนแม่ เจ้าอย่าเผลอไปตบเพื่อนเขาล่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นแผลจนเพื่อนๆเจ็บปวดกันหมดนะลูกนะ
ส่วนพ่อแม่ของลูกเสือ ก็สอนลูกเสือว่า
ลูกเป็นสัตว์ที่ใครๆก็เกรงกลัว ลูกจะต้องระวังไม่ให้โกรธง่าย ไม่รังแกเพื่อน ลูกมีเขี้ยวที่แหลมคม เล็บก็คม เวลาเล่นกับเพื่อน เจ้าต้องเก็บเขี้ยวเก็บเล็บให้ดีรู้ไหมลูก
ส่วนพ่อแม่ลูกกวาง ก็สอนลูกกวางว่า
ลูกตัวเล็ก ขายาว กีบเท้าเจ้าก็แข็งแรงนะ ลูกจะต้องระวังนะจ๊ะ อย่าไปเหยียบเท้าหรือเผลอไปเตะใครเขาเข้า เขาจะบาดเจ็บเอาได้
พ่อแม่ของลูกกระต่าย ก็สอนลูกของตนเองว่า
เจ้าน่ะตัวเล็ก แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง ต้องดูแลตัวเองให้ดีรู้ไหมลูก แต่ลูกก็คล่องแคล่วว่องไวช่างสังเกต ถึงลูกจะใช้กำลังช่วยผู้อื่นได้ไม่มาก เพราะกระต่ายอย่างเราไม่ใช่สัตว์ใหญ่ แต่ลูกก็จะต้องสามารถช่วยงานที่ต้องใช้ความรวดเร็ว ความช่างสังเกตรอบคอบได้รู้ไหมลูก
พ่อแม่ของลูกสุนัขจิ้งจอก ก็สอนลูกสุนัขจิ้งจอกว่า
ใครๆเขาก็มักว่าเราไม่ซื่อสัตย์เจ้าเล่ห์ แต่ลูกน่ะ ต้องทำตัวให้ดีรู้ไหมลูก ถึงเราจะเป็นสุนัขจิ้งจอก เราก็ต้องซื่อสัตย์ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เพื่อนรัก แล้วก็ให้ครูเมตตา เข้าใจไหมลูก
ลูกสัตว์ทุกตัว ต่างเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูช้าง จึงอยู่ร่วมกัน เรียนด้วยกัน เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข รักใคร่สามัคคีกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน วันหนึ่งเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นค่ะ คือกล่องอาหารของลูกสัตว์หลายตัวหายไป จึงทำให้ลูกสัตว์ไม่มีอาหารกิน ก็พากันไปบอกครูช้าง ครูช้างก็พาลูกสัตว์ออกหาตัวผู้ที่ขโมยกล่องอาหารไป เจ้าลูกสุนัขจิ้งจอก จมูกไว จึงดมกลิ่นพาเพื่อนๆค้นหา จนไปถึงโพรงของสุนัขป่า ลูกกระต่ายวิ่งพลุบเข้าไปในโพรง แล้วก็วิ่งออกมาบอกว่า
เฮ้ย หนู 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 หนูไปเจอกล่องอาหารอยู่ในโพรงแล้ว หนูไปเจอแล้ว เจอของที่หายไปแล้ว
สุนัขป่าแม่ลูกวิ่งตามออกมาด้วย ครูช้าง จึงสอบถามความจริง แม่สุนัขป่ายอมรับสารภาพ ว่าเป็นผู้แอบขโมยอาหารมา เพราะตนและลูกหิวมาก และไม่มีอะไรจะกินด้วย ครูช้างจึงสั่งสอนไปว่า
ถ้าไม่มีกินก็อย่าขโมยกัน เพราะมันเป็นการกระทำที่ผิด ควรจะขอกันดีๆ หากลูกสุนัขป่าเห็นตัวอย่างไม่ดีแบบนี้ ที่แม่ไปขโมยของน่ะ อีกหน่อย ลูกสุนัขป่าเขาก็จะทำตามเธอไปด้วย แล้วลูกเธอก็จะกลายเป็นขโมยน่ะ เธออยากให้ลูกเธอเป็นขโมยไหม
ครูช้างบอกให้แม่สุนัขป่า พาลูกมาเข้าเรียนที่โรงเรียนเสีย จะได้มีเวลาไปหาอาหารได้เต็มที่ แม่สุนัขป่าขอบคุณครูช้าง และให้ลูกไปเรียนที่โรงเรียนของครูช้างด้วย ลูกสัตว์ทั้งหลายต่างดีใจที่จะได้เพื่อนใหม่ และก็พากันยกย่องลูกสุนัขจิ้งจอกและลูกกระต่าย ที่กล้าหาญและสามารถใช้ความพิเศษเฉพาะตัว จนช่วยกันจับขโมยได้ ครูช้างแอบอมยิ้มอย่างมีความสุข ที่เห็นลูกศิษย์ช่วยเหลือกัน มีน้ำใจต่อกัน โรงเรียนของครูช้างก็กลายเป็นโรงเรียนหรรษาไปโดยปริยายค่ะ
นิทานแสนสนุก